สำหรับผู้ติดตามแม่หนูนา อันนี้บ่แม่นดราม่าเด้อ บ่ได้ดราม่งดราม่าอิหยัง แต่เฮ็ดภาพให้เห็นว่า ค่ะ เวลาที่เฮาออกกำลังกาย แม่หนูนาจะพูดเรื่องพลังงาน ไม่จำเป็นต้องเชื่อแม่หนูนานะคะ บ่จำเป็นต้องเชื่อข่อย แต่สำหรับผู้ติดตามข่อยก็จะรู้ การที่เฮาอยากอยู่กับตัวเอง การออกกำลังกายมันเป็นสมาธิแบบพื้นบ้านธรรมดาค่ะ เพราะว่าที่เฮาออกกำลังกาย เหมือนกับตัวเราเนี่ยได้ใช้เวลา เวลาเนี่ย เวลามันบ่มีผู้ใดที่จะมาซื้อเวลาของเฮาได้ ทีนี้ถ้าเฮาเห็นค่าในเวลา เวลาเนี่ยมันเป็นมูลค่า เป็นทรัพย์สินจากตัวของเฮา ด้วยตัวของเฮาเอง เฮาจะเอาเวลามาลงทุน มาลงทุนกับตัวเฮาเนี่ย การดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย มันเป็นพลังงานของความมั่งคั่ง พลังงานของความมั่งคั่ง ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเงิน หมายถึงตัวเราเนี่ยค่ะ มาเกิดแค่มาสวมอยู่ในร่างเนี้ย ร่างเนี้ยมันเลยมีมูลค่ามาก ทีนี้อยู่ที่ตัวเราจะเห็นมูลค่าในร่างนี้ไหม ทีนี้เรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็เลยต้องดี เพราะเราต้องใช้บ้านหลังนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นพลังงานของความมั่งคั่ง ด้านพลังงานสุขภาพคือที่สุดนะคะ ทีนี้ถ้าเฮานะอยากมีเพื่อนสนิท อยากสนิทกับตัวเอง เฮาต้องเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมใดๆก็ตาม เฮาต้องเปลี่ยนจากที่เฮาอยู่เดิมๆ อยู่เดิมๆ อยู่เดิมๆ เปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ การออกกำลังกายดีไหม เราก็เลือกได้ ไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่แม่หนูนาพูดให้เห็นภาพนะคะ เพราะถ้าเฮาออกกำลังกาย เฮาอยู่กับตัวเอง เวลาเนี่ย 20-30 นาที มันมาโฟกัสอยู่กับตัวเอง พอโฟกัสอยู่กับตัวเอง เวลาเราไปซ้ายไปขวา ไปขวา ความเหนื่อยมันเป็นยังไง ทีเนี้ยเฮาจะโฟกัส เวลามันจะอยู่กับตัวเอง คุณก็เลยมีเวลาได้สนิทสนมกับเซลล์ เซลล์ในตัวเรานะ คุณมีเวลาได้คุย ได้สัมผัส ได้เห็นมือตัวเอง ได้เห็นแข้งขาตัวเองโยกไป เนี่ยค่ะ คือสมาธิที่ดีมากเลย แม่หนูนาฝึกแบบนี้แหละ ฝึกแบบนี้อยู่กับตัวเอง เนี่ย สมาธิในบ้านในครัวเรือนเราง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิที่เราจะมีสมาธิ ทีเนี้ย ถ้าเฮาอยากเชื่อมต่อกับตัวตนของเฮานะ เฮาต้องอยู่กับเจ้าของให้เป็น อยู่แบบนี้แหละ เปลี่ยนบางสิ่งที่เราไม่เคยเปลี่ยน มันมาจากสิ่งอย่างเนี้ยก่อนเล็กๆน้อยๆของเรา อยู่ที่เฮาจะเห็น คุณค่าว่าสิ่งนั้นมันมีค่าบ่ เหมือนเวลาเนี่ย เราเข้าใจเวลา เราเห็นค่าในเวลาไหม ถ้าเวลาของเรามันไปเรื่องโน้นเรื่องเนี้ย เรื่องโน้นเรื่องนี้ ทางที่เราจะเดินเนี่ย มันก็เลยไม่เห็น มันไม่โฟกัส แต่ถ้าเราโฟกัสเวลาของเฮา 20 นาที เอามาโฟกัสเรื่องใดเรื่องใด มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวของเฮา โอเคนะคะ ทรัพยากรที่แพงที่สุดคือพลังงานในตัวเรา แม่หนูนาก็เต้นท่านี่แหละ เทรดหุ้น หุ้นส่วน ถ้าเราจะเทรดหุ้น เทรดหุ้นให้กับตัวเอง ยิ่งเรามีเวลาอยู่กับตัวเอง อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีข้อ เฮาสิมี ที่เราเรียกว่า ยิ่งเราสามารถอยู่กับ <coughs> ตัวเองได้ เราจะมีข้อต่อรองกับโลกนี้ได้เยอะมาก เพราะว่าเฮาจะย้อนกลับมารักตัวเอง กลับมาสนใจตัวเอง เรียนรู้โลกภายใน เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ไปก่อนค่ะ ที่เป็นร่างกายของเรา โอเคนะคะ แค่นี้ก็ทำไม่เยอะหรอกแม่ๆ ค่ะ เฮ็ดบ่หลาย เฮ็ด เอาปีกมันเข้า ว่าปีกมันหนา ปีกข่อยนะ มันโตดคืองัวคือควาย ข่อยยอมรับเลยว่าปีกหลังข่อยคืองัวควาย ข่อยเลยเฮ็ดท่านี้ <laughs> เนี่ย บ่ได้เฮ็ดอิหยังคักดอก เฮ็ดของเจ้าของ ทำตามที่ตัวเองชอบค่ะ เฮ็ดตามที่เจ้าของมัก โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง จึกก็จึกได้นี่แหละ บ๊ายบาย